คุณกำลังลังเลสับสน ไม่มั่นใจกับบางสิ่งบางอย่าง และกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ไพ่ที่อาจารย์แม่ random มา ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของลูกๆนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย อาจจะต้องตัดสินใจที่จะต้องเลือกแล้วนะคะว่าจะจบความสัมพันธ์ หรือว่าจะทนรอคอยนะคะ ดีนะคะ รอคอยในที่นี้เนี่ยก็คือว่าอ่ะรอให้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนนิสัย หรือรอให้โอกาสเขาได้ปรับปรุงตัวเองนะคะ หรือว่าให้โอกาสให้อภัยเขารอเขากลับมาดี ซึ่งช่วงนี้นะคะ คุณค่อนข้างกระวนกระวายสับสนมาก ถ้าพลังงานนี้ตรงใช่ไปต่อกับอาจารย์แม่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู energy กันนะคะ ระหว่างลูกๆกับเขาเป็นอย่างไรนะคะ มาดูซิว่าลูกๆกับเขาเนี่ยตอนนี้มีปัญหาอะไรกัน แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไง มาดู energy ระหว่างลูกๆกับเขากันเลยนะคะ เพราะว่าดูหน้าไพ่แล้วมันเป็นช่วง ขอบอกเลยอะเครียดอะ <laughs> นะคะ เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่เข้า เข้าขั้นวิกฤต คือมัน มัน มัน มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมาถึงทาง ทางแยกทางตันก็ได้นะ มันต้องตัดสินใจอะ แต่หน้าไพ่มันเป็นลักษณะที่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ อ่ะ เรามาดูแนวโน้มกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ โอ้โห มันจะ มันจะตัดสินใจ ที่จะจบได้อย่างไรล่ะ ในเมื่อต่างฝ่ายต่างหลงไหลมี passion ขนาดเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ การคลั่งรักนะคะ หรือการหลงไหลในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะ แล้วก็การมี passion ในเรื่องของ สิบแปด บวก คือทุกอย่างเลย everything นะคะ ของกันและกัน คือมัน มันคลั่งรักมากๆอะนะคะ ไพ่ใบนี้มันตัดยาก เห็นไหมคะ ดูสิ มันมีเยื่อใย เห็นไหมคะ มีแมงมุมดูสิ ชักใยลงมาเนี่ย คือบางคู่บางคนเนี่ยเหมือนแบบ มันอยู่ในหัวตลอดอะนะคะ จะว่าเล่น เอ่อ เสน่ห์ยาแฝดก็ยังได้เลยนะ <laughs> คือมันเอาจากหัวไม่ได้ เอาออกจากหัวไม่ได้อะ ไม่ว่าจะคิดยังไงนะคะ ก็คือมันเอาจากหัวไม่ได้อะ โอ๊ย อาจารย์แม่ไม่รู้จะสรรหา <laughs> คำ เอ่อ พยากรณ์นะคะ หรือคำพูดอะไรออกมาดีนะคะ ลูกๆนะ คลิปนี้วันนี้พลังงาน energy ค่อนข้างรุนแรงอยู่นะคะ เออ แล้วยังไงต่อนะคะ มาดูซิ แหม ไพ่มันก็เด้งเหลือเกินเนาะ โอ้โห คิดถึงขนาดนี้ลูกๆ อาจารย์แม่ว่าไม่ต้องแล้วแหละ <laughs> มันตัดยากต่อให้ลูกๆสับสนนะคะ ในใจขนาดไหน แต่ดูแล้วนะคะ ตัดยากมาก พลังงานสามไพ่เนี่ยลูกๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเห็นไหมดูสิ มีอุปสรรคนะคะ บางคู่บางคนความสัมพันธ์คือตอนนี้โดนปิดกั้นนะคะ อาจจะบล็อก อาจจะห่างหายกันไป แยกทางกันไปนะคะ หรือว่าอาจจะจบความสัมพันธ์แล้วก็ได้ในบางคู่บางคน แต่ดูแล้วนะคะ มันเป็นการ เอ่อ มันยังไม่ได้จบความสัมพันธ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ นะคะ ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในหัวใจเนี่ย เนี่ยมัน move on ไม่ได้อะนะคะ ทั้งลูกๆแล้วก็ตัวเขาเลยนะ เอาตรงๆทั้งสองฝ่ายแหละ มัน move on ยังไม่ได้นะคะ ขออีกสองใบ โอ้โห ลูกๆ ยังไงชาวคลิปนี้ที่มาดูกับอาจารย์แม่นะ อาจารย์แม่ขอบอกเลยท้าเลย ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ ยังไงคู่นี้นะคะ ต้องกลับมารักกัน เพราะความผูกพันนะคะ มันมี energy ของความเป็นเนื้อคู่สูงมากๆ ด้วยความรักความผูกพัน มี passion มีเสน่ห์นะคะ ที่ดึงดูด ต่างฝ่ายต่างดึงดูดเข้าหากัน มีความเป็นพลังงานของเนื้อคู่สูงมากๆ เลิกกันยากขาดกันยากต่อให้มีปัญหาอุปสรรคมากมายแค่ไหน โอ้โห เดี๋ยวเขาจะกลับมา เป็นการแยกทางนะคะ เป็นการ เอ่อ ห่างหายกันไป หนีหายกันไป หรือหันหลังกันไปชั่วคราวเท่านั้น สุดท้ายแล้วนะคะ จะมีติดการติดต่อกลับมาเห็นไหม บางคู่บางคนอาจจะบล็อกกันนะคะ ในตอนนี้นะ แต่สุดท้ายบล็อกกันยังไง มีกำแพงกันขนาดไหนสุดท้ายนะคะ เนี่ย ก็กลับมาง้อขอคืนดี โอ้โห นี่ไงไพ่นะคะ ของความรู้สึกตอนนี้นะคะ กำลังใช้สมองกับใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกนึกคิดอยู่นะคะ ที่จะตัดสินใจแต่สุดท้ายแล้วนะคะ เขาคนนั้นก็กลับมาง้อลูกๆ ลูกๆเองก็ move on จากเขาไม่ได้นะคะ เออ สุดท้ายแล้ว move on เป็นวงกลมค่ะลูกๆ น้อมรับพลังงานดีๆกันเลยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์อาจารย์แม่เลยค่ะ